กินข้าวที่นี่ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่กินก่อนนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวรอประกรณ์สีก่อน
โอ้ บ่ายแล้วประกรณ์ศรี
ตอนสีอาบน้ำแล้วเดี๋ยวนางก็ลงมา ทุกคนสวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่คะเคลียร์บิลค่ะคุณพี่ รายจ่ายเยอะมากเลยค่ะคุณพี่เอ้ยเคลียร์บิลค่าใช้จ่าย สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจค่ะชีวิตคำนี้ไม่เกินจริง สิ้นเดือนเหมือนกับสิ้นใจ นะคะ ค่าใช้จ่าย ทั้งนั้น สวัสดีค่ะคุณแม่เขาเจ้าเข้าใจนะคะคุยกันจ้ะ เขาเจ้าเข้าใจให้หน่อยนะจ๊ะ คุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณยาย คุณแพรรี่เก่งสุดๆปังๆค่ะ <sighs> ก็ต้องสู้ไปจันจะแวะหาผมที่แกงอะไรวะไปจันแวะหาผมที่แกงให้ยืมตังค์โอ๊ย ไม่เอาหรอกค่ะคุณพี่ฉันหาได้อยู่คุณแพรรี่เก่งอยู่แล้ว ขายของทุกวันโพสต์ตื่นเช้ามาก็ต้องโพสต์ขายของและอย่างน้อยหนึ่งโพสต์ วันนี้ก็โพสต์ไปละ ตื่นมาอย่างน้อยเราต้องได้ขายของแล้ว ต้องมีเงินเข้าก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวอ้วกแตก ไม่งั้นเดี๋ยวอ้วกแตก ขายทุเรียนกวนทุเรียนทอดค่ะทุเรียนกวนทุเรียนทอดทุเรียนฟิตได้ เดี๋ยวนี้ขายอะไรก็ต้องดูด้วยนะว่าสินค้าแบบนี้เสียภาษีมูลค่าเพิ่มไหมอันนี้เสียอันนี้ไม่เสียอันนี้เราขายแล้วมัน เราโดนภาษีเยอะไหมอะไรไหมต้องคำนวณหมดอะต้นทุนหักลบ ค่าแรงค่าลูกน้องค่าอะไรทุกคน ทำธุรกิจทำมั่วซั่วไม่ได้นะสุดท้ายเจ๊ง กำไรไม่พอจ่ายค่าภาษี ต้องดูให้ดี เหมือนที่ฉันขายปลาอินทรีทอดนั่นแหละโอ้โหโดนไป สวัสดีค่ะเขาจอเข้าใจมาเลยแม่ เขาจอเข้าใจเลยยังไม่กลับใจจันเหรอเดี๋ยวกลับแล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลาดลี ไปหาพี่หมอหน่อย แล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาส่งปกรณ์แล้วดิฉันก็ จะต้องกลับบ้านแล้ว เพราะว่าต้องไปดูนู่นดูนี่ แต่เดี๋ยวก็เดือนหน้าก็มีงานค่ะเดือนหน้าก็มีงาน วันนี้20เท่าไหร่แล้วป่ะ วันนี้20เท่าไหร่แล้วทุกคน
23
วันนี้23แล้วใช่ปะ
ทำเอาเท่าเดิมใช่ไหมอาจารย์
อะไร
ที่ผมคุยกับอาจารย์ในแชทอะ
อันไหน
ที่เมื่อวานอะวันที่ 1อะเขารอถาม budget อะ ที่ว่ามานั่งคุยในกลุ่มปิดอะ ในการสนทนาในกลุ่มปิดอะ ให้อาจารย์
วันที่ 1เนี่ยเหรอ
ใช่
เขาจ่ายไหม
ก็คือเขารอ budget จากอาจารย์อยู่ว่าอาจารย์จะเอาเท่าเดิมใช่ไหมที่ผมถาม
เออ เขามีให้หรือเปล่าปกรณ์สีแรงมากปกรณ์สียังไม่ตื่นค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ดิฉันก็จะกินข้าวต้มรอไปก่อนรองท้องแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกิน กำลังยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าจะไปไหนบ้างเดี๋ยวคุยกับปกรณ์ด้วย ดิฉันก็อยากไปตัดผมด้วย จอนมาแล้วเนี่ยจอนมาแล้วเก็บตัดจอนออกให้หมด Morning ครับคุณแพรรี่สวัสดีค่ะทุกคนเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะคะ ทุกคนเคาะจอให้ด้วยนะคำพูดมากมายความหมายโอนเมื่อคืนทุกคนเบอร์จริง เราก็คิดว่าปกติเราโอนตังอ่ะเราไม่เคยพลาดเพราะว่าลูกน้องอ่ะมันจะ list บัญชีรายชื่อมาว่าค่าใช้จ่ายเราต้องโอนอะไรบ้างในแต่ละวันใช่ไหม ค่าทุเรียนทอดค่าแพ็คเกจจิ้งค่านู่นค่าแรงลูกน้องอะไรมันก็จะไล่ไล่ไล่มาดิฉันก็จะโอนตามนั้นทุกวันดิฉันก็จะดูแค่ยอดว่า โอเคยอดนี้เท่านี้เท่านี้เท่านี้กี่วัน
ฮัลโหลครับ ครับสวัสดีครับ
สินค้าเท่าไหร่เท่าไหร่ก็จะโอนแล้วเมื่อวานน่ะบัญชีที่โอนผิดก็คือเป็นบัญชีที่เราจะต้องโอนไปจ่ายค่ากล่อง ก็เราก็กดโอนตามนั้นทุกวันแต่พอดีว่า ไอ้ชื่อที่ลูกน้องมันส่งมาให้อ่ะเป็นชื่อเก่าชื่อเจ้าของร้านเขาเป็นชื่อเก่าแต่พอเราโอนไปปุ๊บมันเป็นชื่อใหม่เราก็นึกว่าเราโอนผิดตายหาแล้วชื่อไม่ตรง ก็เลยคิดว่าตัวเองอ่ะโอนผิด ก็เลยตายแล้วชิบหายแล้วทำไงว่าเงินเป็นหมื่น นู่นนี่นั่นก็เลยแบบ ไม่ได้ตั้งใจอะไรที่โพสต์อะคือเราก็คิดแค่ว่าเนาะเราโอนผิดแล้วเราก็พอมีคนรู้จักอยู่ถ้าเราโพสต์แล้วเขาก็เดี๋ยวเขารู้อะไรเงี้ยเขาคงจะรีบโอนกลับมาให้เราอะไรอย่างงี้ แต่ว่าโอ้ยกลายเป็นเรื่องยุ่งยากลำบาก คุณค่า เบอร์อยู่ด้วยตอนกลางคืน ก็เลยคิดว่าพี่เจ้าของเขาน่าจะนอนแล้วแหละเจ้าของบัญชีก็เลยแบบลบดีกว่าเพราะว่า อะไรอ่ะ เพราะว่าคนไปคอมเมนต์นะก็คอมเมนต์แบบ คอมเมนต์ไม่ดีเยอะอะไรเงี้ยไปมุ่งไปที่เจ้าของบัญชีทั้งที่ที่เขาไม่ได้ผิดอะไรไงพี่เจ้าของบัญชีเขาไม่ได้รู้เรื่อง พี่เจ้าของบัญชีเขาไม่รู้เรื่องอะไร
31นี้
สรุป ตอนเช้าเขาก็ทักมาเพราะดิฉันทักไปในเฟซส่วนตัวเขา
นะ
เขาก็บอกว่า คุณแพรรี่โอนถูกแล้วนะคะน่าจะเข้าใจผิดเพราะว่าหนูเปลี่ยนชื่อไม่ได้แจ้งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เป็นเรื่องเป็นราวนะกระเทยอะ กระเทยไงเป็นเรื่องเป็นราว
วันที่31นี้
ทำไมทำไม
ครับ ก็งานที่ผมคุยกับอาจารย์เมื่อกี้เนี่ย แต่เป็นช่วงเย็นนะช่วง5 โมงเย็น
เขาโอเคแล้วเหรอ
ใช่รอ confirm เพราะว่าแจ้ง budget เขาไปแล้ว
ดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณค่ะนี่ไงวันนี้ไม่มีงานแล้ววันนี้หยุดละ วันนี้หยุดแล้วค่ะ วันนี้หยุดแล้ว
ประมาณ
วันนี้หยุด เดี๋ยวปกรณ์สีก็ลงมา สวัสดีค่ะ วันนี้เอารถไปถ่ายน้ำมัน หมดไปอีก หมื่นเท่าไหร่ว่า17,000 17,000เปลี่ยนไส้กรองเครื่องฟอกไส้กรองอากาศ มีส่วนค่ะ มีส่วนเมื่อวานตั้งแต่เช้าไง7 โมง เมื่อวานมันตั้งแต่เช้าไงครับ7 โมงมันเบอร์ ไง อยากเห็นบ้านสวนแล้ว อีก2 วันค่ะอีก2 วันกลับบ้าน แต่ถมดินไปได้เยอะแล้ว ถมดินไปได้เยอะแล้วค่ะเพิ่งจ่ายไปครึ่งหนึ่ง รอบแรก 290,000 290,000ถมไป500เที่ยวแล้ว ถมไปประมาณ500กว่าเที่ยวแล้ว เหลืออีกครึ่งหนึ่ง <laughs> ทุกคน ถมดินใช้เงินเยอะมาก เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ใช้ดินเยอะมาก ต่ำๆอ่ะต้องมีประมาณ 1,000 เที่ยว ถมดินนะคะ ของดิฉันอะ แต่มันก็ดีเพราะว่า เราถมแล้วเราได้ดินดีแล้ว ได้ดินดีแล้วเดี๋ยวเราไปปลูกนู่นปลูกนี่ไงทำนู่นทำนี่ทำสวนมันก็จะงอกงาม มันจะได้งอกงาม
กุ้ง ฮัลโหลครับครับพี่กุ้ง
มันเป็นดินภูเขา
ครับ ครับ อ๋อครับ หึ อ๋อเราไม่ได้ขายปลาอินทรีจ้า อืมเราอ๋อเรา report อะไรพวกเนี้ยบ่อยมากครับพี่แต่ว่าแล้วเราก็มีการประกาศบ่อยมากๆเลยอะแต่ก็ยังมีคนไปหลงเชื่ออยู่ โอเคครับได้ครับ ใช่ครับ ใช่ๆมีแค่ทุเรียนเลยตอนนี้ ใช่ครับปลาอินทรีเนี่ยจะมีเป็นฤดูก็จะมีที่ประมาณ โอเค
โดนหลอกอีกแล้วอ่ะ ลูกค้าน่าจะโดนหลอกอีกแล้วทุกคน เนี่ยทุกคนจะไปฉีดโอ้โหดูดิมันขึ้นใหญ่มากเลยอ่ะ แต่ก่อนมันยังไม่ใหญ่มากคุณดูดิคีลอยอ่ะ
ขนาดไฮโซนะเนี่ย ไม่รู้สนับสนุนไปกี่บาทน่าจะเยอะอยู่
นั่นเห็นปะล่ะ
เนี่ยเพื่อนพี่กุ้งแต้มต่อ
อ้าว
ดูสิ
ทุกคนดูคีลอยดิ ดูคีลอยใช่ค่ะเดี๋ยวจะไปฉีด ดูคีลอย มันเป็นเจ้ากรรมนายเวรจริงๆนะเนี่ยดิฉันไปฉีดตรงนี้มามันยุบแล้วเห็นปะขึ้นตรงนี้อีกแล้ว ถ้าอย่างนี้น่าจะต้องฉีดค่ะเพราะมันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างในต้องน่าจะต้องฉีดอ่ะ ต้องไปฉีดเพราะงั้นเดี๋ยวมันจะโต เดี๋ยวมันจะโตปิดรูหูเรา เดี๋ยวมันจะโตปิดรูหูเรา เป็นคนเป็นคีลอยมากทุกคนดูเนี่ยนี่อันนี้อันใหญ่เลยเนี่ยเห็นปะ
โดนไป 600
เห็นปะเนี่ย
โอ้โดนไป600 ไม่ใช่
เป็นคนเป็นคีลอยง่ายค่ะเป็นกรรมพันธุ์ด้วย มานิกมากินแล้วข้าวต้มลูก นิกไปอยู่ไหนวะเดี๋ยวนี้วะ ผ่าได้ค่ะผ่าได้ มันเกิดจากแผลที่เราทำศัลยกรรมค่ะตัวนี้เราผ่าตัด คนเป็นคีลอยง่ายถ้าผ่าตัดมันจะเป็น ใช่ค่ะตัดออกได้ใช่ค่ะ แต่ดิฉันก็ย่ามใจไง ดิฉันก็ย่ามใจไงพอเป็นแล้วก็อะไรแล้วก็ไม่ค่อยจะทำอะไรเงี้ยมันก็เลยปูดเป็นคนใช่ค่ะ แพ้เป็นง่าย เป็นง่ายเป็นง่ายแล้วมันก็ขึ้นง่าย งงกับตัวเอง ไปฉีดได้ค่ะถ้ามันเนี่ยอันนี้ใหญ่มากดิฉันยังฉีดจนมันยุบเลยเนี่ยใหญ่มากเลยฉีดแล้วมันยุบไปหมดละกลืนกับเนื้อละ ฉีดได้เขาจะฉีดคีลอยด์ครับเขาฉีดคี ฉีดคีลอยด์ค่ะ ฉีดได้
ครับขออนุญาตนะ
ใช่ เป็นกันเยอะแยะค่ะ เป็นเรื่องปกติแต่มันไม่ได้อันตรายอะไรนะมันจะแค่ดูแบบไม่สวยเท่านั้นเอง คีลอยด์มันไม่ได้อันตรายนะครับมันไม่ได้เป็นแบบ อันตรายหรือว่าอะไรแต่ว่ามันแค่จะดูไม่สวยเท่านั้นเอง เวลาคนอื่นเห็นเขาก็จะตกใจแพรรี่เป็นอะไร ฉีดได้ค่ะฉีดได้ ก็ข้าวต้ม กับ ปีกไก่ทอด โรงแรมนี้ปีกไก่ทอดอร่อยมาก ทอดอร่อย งั้นเรามีงานอยู่ที่วันที่เท่าไหร่
สาม31ยังไม่มั่นใจแต่ที่ล็อกไว้แล้วคือ
ยังไม่กลับค่ะประกรณ์ศรีอาบน้ำอยู่
ห้าวันที่9
ประกรณ์ศรีอาบน้ำ
15 21 22
ดิฉันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลงไปร้องล่าง <laughs> ยังกินข้าวต้มก่อน จะได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวก็ตามมาเดี๋ยวก็ตามมา แต่งตัวช้าหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แต่งตัวช้านิดนึง ก็เรากลับบ้านวันที่20เท่าไหร่
ฉันจะกลับ25หรือ20
พรุ่งนี้เท่าไหร่
พรุ่งนี้24
25ไง25แล้วกลับบ้าน
25เย็นใช่ไหม
ใช่27 26หรือ27ก็ให้เอารถขึ้นมาเลยเพราะว่ามันทำแป๊บเดียว
ขึ้นมา ทำอะไร
ทำสีอ่ะ
ไม่ได้ผิดที่สี
ปีที่ไหน
ผิดที่ฟิล์มฟิล์มตัวอื่นน่ะที่รอบคันเลยนะคือฟิล์มมันเริ่มเก่าแล้วแล้วสีตัวเนี้ยเขาทำตามแม่แบบสีเลย
อ๋อ
ที่มันดูแปลกไปก็คือฟิล์มเป็นฟิล์มใหม่ใช่คุยแล้ว
คุยแล้วใช่ไหม ก็ไม่ต้องทำโอเคงั้นไม่ต้องทำ
ฮัลโหลครับ
เราก็ว่าทำไมสีมันไม่ตกอ่ะ
ครับติดต่อเรื่องงานอะไรเอ่ย
มดกัดคอปกรณ์หายหรือยัง มดกัด
เดอะเฟรส
มดชื่อแพรรี่ค่ะ
คุณนาราครับผม นารานี่นารานารา อ๋อนาราเคปกระเทยใช่ไหมครับโอเค
อืม
ครับ โอ้ พี่กระทันหันจังเลยพรุ่งนี้ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลยจ้า ดึกนี่ไม่ได้เลยครับเราน่าจะออกจากที่นี่ ครับ อ่าแล้วแต่งานครับ budget จะเป็นแล้วแต่งาน เป็นกรรมการใช่ไหม อืม อ่าอันนี้คือมันต้องดูการถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยครับลงแต่ละช่องของทางไหนบ้างอันนี้ผมจะต้องปรึกษาคุณแพรรี่อีกครั้งหนึ่งแล้วผมถึงจะแจ้ง budget ได้